ไกลแตกแล้วโซโล เอ้าโดน โอ้โห เก๊กท่านานเกิน เรียบร้อย อือ สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวมิฮอคนะครับผม โอเคฮะ เพิ่งสุ่มได้เหมือนเดิม <laughs> โคตรเท่เลยครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพามาดู skill ก่อนเลยนะฮะ โอเค ตอนนี้ผมยังไม่เคยลองไปเล่นใน PvP เลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาลอง skill กัน อันนี้คือตีธรรมดานะฮะ อือโอ้โห โคตรไกลเลยฮะ ไอตีครั้งสุดท้ายที่ปล่อยคลื่นพลัง อือหือโคตรเท่เลยฮะ ไอที่มันจี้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 นี่คือแบบไอใช่มีดเล็กๆหรือเปล่า ที่มันพกไว้ห้อยไว้ โอเค โอเค เดี๋ยวมาดูเอ่อ skill หนึ่งกันดีกว่าฮะ อืม โห ไกลอยู่นะฮะ พุ่งก็ไกลฮะ โอ้โห โคตรโกงเลยฮะ โอเค skill สองฮะ โอ้โห อ๋อ หมุน หมุนตัว พอไปโดนแล้วก็จะมี skill ทอร์นาโดขึ้นมานะฮะ แล้วก็พอกดทอร์นาโดก็ศัตรูก็จะปิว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 อยู่นั้นนะฮะ โอเค ulti เล็กฮะ หมื่นเจ็ดนะฮะ โอ้โห แรงมากฮะ แรงมาก โอเค มาดู ulti ฮะ หืม โอ้ ulti นี้ต้องกะจังหวะดีๆนะฮะ ถ้างั้นนี่วืดแน่เลยฮะ คือ ulti มันไม่ได้ไกลขนาดนั้นนะ ดูยากด้วยฮะ ulti ต้องแบบศัตรูต้องอยู่ใกล้จริงๆนะ ถึงจะดูได้ว่าเออกะจังหวะได้ว่าจะกดตอนไหน โอเค โอเค skill นี้ก็ปล่อยพลังแล้วก็ถอยหลังฮะ อ๋อ เหมือนฟันฟันทีนึงแล้วก็ปล่อยพลังถอยหลัง โอเค เดี๋ยวเปลี่ยน skill ไปอีก skill หนึ่งฮะ มาฮะ skill นี้เหมือนจะกระโดดแล้วก็แทงดาบลงพื้นฮะ damage หกพันโอเคอยู่ฮะหกพันโอเค ได้อยู่ฮะ ได้อยู่ เก่งเลยฮะตัวนี้ อืม โอ้โห ปล่อยโคตรไกลเลยฮะ ต้องกะดีๆนะฮะ ไอตัวนี้ผมอ่าลองเอาไปเล่นใน พี วี อี แล้วนะฮะ ก็ค่อนข้างดีเลยนะฮะ เป็นอ่า เอส เอส สีเขียวที่ควรค่าแก่การเก็บมากๆเลยฮะ คือเคลียร์มอนได้รวดเร็วมากเลยฮะ <laughs> ก็คือไม่แน่ใจ เอส เอส สีเขียวมีแค่ S ใช่ไหมฮะ แล้วก็มีมิฮอคมาเพิ่ม โอ้โห คือโอเคเลยฮะ ควรมีฮะ ควรมีฮะ เดี๋ยวไปดูใน PvP กันเลยฮะ โอ้โอเคฮะ พร้อมลงสนามแล้วฮะ ตอนนี้ผมอยู่ rank Silver นะครับ โอเค ฝั่งนู้นมีเอเนลโซโลแล้วก็สโมเกอร์ โอเค เราต้องเจอกับเอเนลฮะ อันนี้เป็นแมตช์แรกนะ ถ้าผมกะก็ขออภัยด้วย โอเคย้ายมาก่อนฮะ อืม พุ่งกระโดดทิ่มดาบไม่โดนฮะ เขากระดานมาช่วยหน่อย <laughs> The best of support โอเค ดาวโดนโดนฮะ โดนฮะ โอ้แต่สร้างทอร์นาโดไม่ได้ฮะ โดนสายฟ้ามัน โอ้แต่เอเนลคือเกรียนจริงๆนะ คือ skill สายฟ้ามันคือแบบช่วยชีวิตเป็นได้หลายครั้งละ ตอนผมเล่น PvP โอเค ผมไม่โดนฮะ skill หนึ่งต้องกะดีๆนะฮะ ถ้าโดนนี่คือเรา combo ได้ยาวเลยฮะ โอ้ย แต่เราเนี่ยโดน combo ยาวนะตอนนี้ โอเค ใจเย็นฮะใจเย็นไม่โดนอย่างเงี้ยฮะ กะดีๆต้องใจเย็นฮะโอเคเขาก็ได้มาช่วยแล้วฮะ โอ้ฟันต่อฟันต่อฮะอะไรฮะ support มาโอเคก่อแตก ก่อแตกอยู่ฮะก่อแตกอยู่โอเคเลือดเราเหลือน้อยอยู่ฮะต้องกะดีๆโอ้โดนเรียบร้อยฮะ จานทอร์นาโดต่อแล้วเออ ulti มาแล้ว ulti มาแล้วฮะ อืม เนี่ยต้องต้องกัดจังหวะ ulti ดีๆนะครับต้องใกล้จริงๆนะฮะ แต่ก็ต้องรีบกดด้วยนะฮะไม่งั้นไม่โดนนะฮะมันมันมันใกล้ฮะ ulti มันใกล้ฮะ โอเคเดี๋ยวนิ้วใกล้ตายแล้วฮะ อืมอุ้ย อ๋ออ๋อแตกแตกแน่โอ้ โอ้อยู่ๆก็แตก โอเคขอแก้มืออีกตาหนึ่งฮะ ตาที่แล้วไม่ค่อยโชว์เท่าไหร่นะฮะ อยากจะตบสาม <laughs> อยากจะหนึ่งตบสามจริงโอเคไหนมีโรบินฮะ เจอโรบินก่อนต้องหลบดีๆฮะแล้วก็ โอ้โหหาจังหวะเข้าไม่ได้ฮะโอ้โห โดนเหวี่ยง โอ้โห สวยแล้วเขาก็ได้ดูดไว้อยู่ฮะยังได้อยู่ฮะโอเคฟันต่อได้ฮะโอ้โห ไม่ได้ฮะไม่โดนมันติดเกาะฮะ โอเคใจเย็นฮะโอเคเอ้ามัน มันพลาดฮะมันยืนยืนแช่ฮะเราโดนเราไอ้นี่ไปฮะอืมโดนอีกทีฮะ อ่ะพุ่งต่อฮะ ฟันยาวๆครับอืม โอเคฮะ ยังไงยังไงขอเขาได้ดูหน่อยฮะ ผมไม่ไม่โดนว่ะโอเคเอาโดนเฉย โอเค ขอเขาได้ดูไม่โดนไม่เป็นไรฮะโอเค skill ulti เล็กมาแล้วโดนไปหมื่นแปดฮะใกล้แตกแล้วฮะอือ โอเคเกาะแตกเลยฮะ ถอยมาก่อนฮะถอยมาก่อน โอ้ยโอเคฮะเรียบร้อย โคตรโหดฮะพอจะโหดก็โหดฮะ โอเคโซโลว่ะ อุ้ย เก่าจะหลบแล้วอืมโดนไปฮะ อุ้ย โอ้โดนยาวๆเลยวะเนี่ย โอ้ โอ้ย โอเค หลบมาฮะฟาดต่ออืม พุ่งต่อฮะ โอเคได้อยู่ แตกฮะก่อแตกอย่างเร็วฮะ อืมมาฮะโซโลถอยมาก่อน skill เมื่อกี้นี่คือเหมือนเหมือนช่วยในการถอยหลบ skill ได้เหมือนกันนะฮะโอเค โดนทันโดไปฮะ skill ulti เล็กมาโดนไปหมื่นแปดอืมเอ้ยหมื่นเจ็ดว่ะ โอเคเกาะแตกแล้วฮะถอยมาฮะ ไกลแตกแล้วโซโลเอ้าโดนโอ้โหเก๊กท่านานเกินเรียบร้อยอือ บทจะโหดก็โหดนะมิฮอคโอเค เอส เลือดไม่น่าไหวไม่น่าสู้ไหวนะฮะโอ้โห ผมมิฮอคที่ถ้าโดนพุ่งเข้าหาใกล้ๆนี่คือก็แพ้ทางอยู่นะ โอเค ถอยมาก่อนฮะ อืมไม่โดนอีก เออโดนไปฮะห้าพันฮะ ใจเย็นฮะใจเย็นต้องการดีๆโอเคฟันต่อโอ้โห support อ๋อแตก ครับก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับมิฮอคของเรานะครับผม ก็คำเดียวสั้นๆเลยฮะหลังจากรีวิวมา หลังจากไปเล่นใน พี วี อี PvP มาก็คือไปสุ่มซะฮะสำหรับคนที่ไม่มี ไปสุ่มนะฮะ พลาดไม่ได้นะฮะมิฮอคน่าจะอยู่ประมาณเดือนหนึ่งก็อย่าพลาดนะฮะไปสุ่มให้ได้ฮะ ก็คุ้มค่าฮะ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปก่อนฮะบ๊ายบายฮะ